สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ทั่วโลกยังคงไว้อาลัยและพูดถึงอย่างหนัก ก่อนอื่นต้องขอไว้อาลัยผู้จากไปสำหรับเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ จากกรณีข่าวใหญ่กับการหายไปของเรือดำน้ำไททัน ซึ่งเป็นเรือดำน้ำจัดทัวร์พาชมซากเรือไททานิกที่โด่งดัง ที่ระดับความลึกประมาณ 3,800 เมตร ได้ขาดการติดต่อสูญหายไปอย่างลึกลับในมหาสมุทรแอตแลนติก และไม่สามารถติดต่อได้ หลังจากนำเรือลงไปใต้น้ำเพียง 1 ชั่วโมง 45 นาทีเท่านั้น ก่อนขาดการติดต่อไป เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นภารกิจการค้นหาเรือดำน้ำไททัน ทั้งจากหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา แคนาดา และฝรั่งเศส ก็ได้ทำการระดมสรรพกำลังอย่างเต็มที่ เพื่อค้นหาเรือดำน้ำไททันในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตร โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา เนื่องจากเรือดำน้ำไททันมีออกซิเจนสำหรับใช้งานเพียง 96 ชั่วโมงเท่านั้น ต่อมาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 พลเรือตรีจอห์น มัลเกอร์ แห่งหน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกา ได้ระบุว่า ยานสำรวจใต้น้ำไร้คนขับ หรือ ROV จากเรือฮอริซอนอาร์กติก พบชิ้นส่วนหางเรือของเรือดำน้ำไททัน ห่างจากซากส่วนท้ายเรือไททานิกประมาณ 500 เมตร ที่ระดับความลึกเกือบ 4,000 เมตร ใต้มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ และพบซากชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญ สันนิษฐานและสรุปได้ว่า ซากชิ้นส่วนเหล่านี้เกิดจากความเสียหายอย่างร้ายแรงของตัวเรือดำน้ำ โดยเศษซากต่างๆ สอดคล้องกับการระเบิดของเรืออย่างรุนแรง ไม่มีปาฏิหาริย์ใด เรือดำน้ำไททันหลังถูกพบเป็นเศษชิ้นส่วนที่ระเบิด และลูกเรือที่โดยสารไปด้วย ต่างเสียชีวิตทั้งหมด โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 5 คน คือ นายฮามิช ฮาร์ดิง วัย 58 ปี ซึ่งเป็นประธานบริษัทการบิน Action Aviation และนักผจญภัยชาวอังกฤษที่เคยไปอวกาศและไปขั้วโลกใต้มาแล้วหลายครั้งค่ะ และคนที่สองคือซาฮาซาดา ดาวูด วัย 48 ปี นักธุรกิจชาวปากีสถาน และสุไลมาน ดาวูด วัย 19 ปี ลูกชายของเขา คนที่ 4 คือนายปอล อองรี นาโซเล วัย 77 ปี อดีตนักดำน้ำของกองทัพเรือฝรั่งเศส และ 5 นายสต็อกตันรัช วัย 61 ปี ผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Ocean Gate เจ้าของเรือลำดังกล่าวค่ะ ซึ่งทางช่องของเราขอร่วมแสดงความอาลัยกับผู้จากไปใต้ท้องทะเลลึกทุกท่านค่ะ ความเชื่อและอาถรรพ์ท้องทะเล หลังเรือดำน้ำเรือไททันประสบโศกนาฏกรรม ทางช่องขอนำเสนอเป็นเพียงหนึ่งในมุมมองของความเชื่อ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่านี่คือความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง แล้วก็ขอแสดงความอาลัยกับผู้ที่จากไปในอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยอีกครั้งค่ะ ซึ่งหลังจากว่าได้มีการเปิดเผยข้อมูลแล้วว่า เรือดำน้ำไททันได้เกิดระเบิด แล้วในที่สุดก็เจอชิ้นส่วนบางชิ้น แล้วนอกจากอุบัติเหตุ ความขัดข้อง รวมถึงวัสดุในการประกอบเรือ ที่ผู้เชี่ยวชาญต่างก็กำลังวิเคราะห์กันว่า สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ หากมองในแง่มุมของความเชื่อ ก็มีจุดเชื่อมโยงกันหลากหลายเหตุการณ์ค่ะว่า สาเหตุที่เกิดขึ้นอาจมีส่วนเกิดจากอาถรรพ์หรือเกิดจากอาถรรพ์เรือไททานิก ซึ่งทั้งนี้เป็นมุมมองและความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ โดยทางช่องของเราได้ทำการค้นหารวบรวมข้อมูล และนำมาสรุปได้ดังนี้ค่ะ อาถรรพ์ที่ 1 ชื่อเรือไททันและไททานิกมีคำเหมือนกันคือคำว่าไทย อาถรรพ์ที่ 2 สถานที่ที่เรือทั้งสองลำผ่านไปเจอ คือจุดที่อันตราย หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นพิกัดมรณะ อาถรรพ์ที่ 3 เลขจำนวนผู้เสียชีวิตของเรือไททานิกและไททันมีเลขเดียวกัน คือไททานิกมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน 1,514 คนในวันที่ 15 เมษายน ส่วนไททันมีผู้เสียชีวิต 5 คนวันที่ 22 มิถุนายน เชื่อว่าจุดเชื่อมโยงนั้นคือเลข 5 นั่นเองค่ะ โดยประวัติคร่าวๆของเรือไททานิกหรือเรือ RMS Titanic นั้น สร้างเสร็จพร้อมให้บริการในปีพ.ศ. 2455 ค่ะ จัดเป็นเรือเดินสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้น และสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 2,435 คนเลยค่ะ และในวันที่ 12 เมษายน 2455 มีผู้โดยสารบนเรือทั้งสิ้น 2,208 คน และแบ่งเป็นลูกเรือ 860 คน และเกิดเหตุโศกนาฏกรรม ชนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติก จมลงในวันที่ 15 เมษายน พ.ศ.
2455 ซึ่งมีกำหนดการออกจากท่าเรือที่เซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษ ไปยังนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ 12 เมษายน 2455 ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 1,514 รายค่ะ อาถรรพ์ที่ 4 คนบนเรือดำน้ำไททันมีความเกี่ยวข้องกับผู้โดยสารเรือไททานิก จากสำนักข่าวเดลิเมลของอังกฤษ เผยว่าแวนดี้ รัช ซึ่งเป็นภรรยาของสต็อกตัน รัช ผู้ก่อตั้งและเป็น CEO ของ Ocean Gate และเป็นเจ้าของเรือดำน้ำไททันที่ได้เสียชีวิตไปนั้น ได้สืบเชื้อสายมาจากคู่รักที่ร่ำรวยในนิวยอร์กที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือไททานิกล่มเมื่อปีพ.ศ. 2455 ค่ะ โดยแวนดี้เป็นเหลนของอิซาดอร์ สเตราผู้ร่วมก่อตั้งห้างสรรพสินค้ามาซี่ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในภาพยนตร์รักโศกนาฏกรรม อมตะไททานิกของผู้กำกับมือทองเจมส์คาเมรอนเมื่อปี 2540 เวนดี้เกิดในเวนดี้ฮอลลิงไวและได้แต่งงานกับสต็อกตันรัชในปีพ.ศ. 2529 โดยหน้าโปรไฟล์ลิงคอล์นของเวนดี้ได้ระบุว่าเธอเป็นผู้อำนวยการด้านการสื่อสารของ Ocean Gate และยังเป็นสมาชิกของคณะกรรมการขององค์การการกุศลของบริษัทมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เธอได้เดินทางไปที่ซากเรือไททานิกมาแล้วถึง 3 ครั้งค่ะ อาถรรพ์ที่ 5 นิยายบอกเหตุ หลังจากเหตุโศกนาฏกรรมชนภูเขาน้ำแข็งของเรือไททานิก ภายหลังได้มีการพบว่า นิยายที่ชื่อว่า
Futility. The Wreck of the Titan.
ที่เขียนโดยมอร์แกน โรเบอร์สัน เป็นนิยายที่ไม่ได้เขียนเกี่ยวกับไททานิกโดยตรงนะคะ แต่เป็นเรื่องราวที่พูดถึงเรือขนาดใหญ่ที่มีขนาดเท่าสนามฟุตบอล 3 สนามต่อกัน ที่ชื่อว่าทีทัน ได้เดินทางออกจากเซาท์แฮมป์ตันไปขึ้นฝั่งที่นิวยอร์ก โดยเดินเรือผ่านมหาสมุทรแอตแลนติก กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะเดินเรือไปกลางมหาสมุทรได้เกิดโศกนาฏกรรมชนภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งนิยายเรื่องนี้นะคะ ได้เขียนก่อนการเกิดเหตุโศกนาฏกรรมไททานิกถึง 14 ปีค่ะ อาถรรพ์ที่ 6 อาถรรพ์มัมมี่ เจ้าหญิงแห่งอียิปต์ ใครครอบครองต้องมีอันเป็นไป เชื่อกันว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เรือไททานิกล่มนั้น เป็นเพราะอาถรรพ์คำสาปจากมัมมี่ของเจ้าหญิงอียิปต์ที่มีผู้แอบนำขึ้นเรือไปด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตกลงแล้วเรือไททานิกได้บรรทุกโลงบรรจุพระศพของเจ้าหญิงแห่งอียิปต์ไปด้วยหรือไม่ หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมาก็เป็นได้ โดยมีเรื่องเล่าว่า เจ้าหญิงแห่งอียิปต์มีพระชนชีพในช่วงประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตศักราชในราชวงศ์ของอียิปต์โบราณ ว่ากันว่าเจ้าหญิงแห่งอียิปต์มีนิสัยโหดเหี้ยมชอบจับทาสและเชลยมาทารุณกรรม ครั้นเมื่อเจ้าหญิงสิ้นพระชนม์ พระศพได้ถูกบรรจุลงในโกศหรือโลงศพไม้ที่ประดับตกแต่งด้วยทองและเพชรนิลจินดาอย่างงดงามตระการตา จากนั้นก็ได้นำไปฝังไว้ในสุสานหลวง ริมฝั่งแม่น้ำไนล์จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1890 กลุ่มมหาเศรษฐีหนุ่มชาวอังกฤษ 4 คน ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศอียิปต์และได้เข้าชมสุสานหลวง อันเป็นที่ฝังศพของเจ้าหญิงแห่งอียิปต์และได้มีผู้เข้ามาเสนอขายโลงบรรจุพระศพมัมมี่ของเจ้าหญิงแก่เศรษฐีหนุ่มทั้ง 4 คน ซึ่งในสมัยนั้นหมู่คนรวยนิยมซื้อมัมมี่เอาไว้เพื่อใช้ตกแต่งบ้าน เศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจซื้อโลงบรรจุศพเจ้าหญิงแห่งอียิปต์เอาไว้ โดยจ่ายเงินไปในราคาหลายพันปอนด์และนำโลงมัมมี่กลับมาเก็บไว้ที่โรงแรมที่เขาพักอยู่ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องนี้ค่ะ 2 ชั่วโมงต่อมา เศรษฐีหนุ่มผู้เป็นเจ้าของโลงมัมมี่ได้ออกเดินทางไปเที่ยวชมทะเลทราย หากแต่เขาไม่ได้หวนกลับมาอีกเลย ในวันรุ่งขึ้น เศรษฐีหนุ่มคนที่สองถูกคนรับใช้ชาวอียิปต์ยิงบาดเจ็บสาหัสจนต้องถูกตัดแขนข้างหนึ่งทิ้ง ต่อมาเศรษฐีหนุ่มคนที่สามทราบข่าวร้าย ระหว่างเดินทางกลับบ้านว่าธนาคารที่เขาฝากเงินไว้เกิดล่มละลายทำให้เขาหมดเนื้อหมดตัว และเศรษฐีคนสุดท้ายต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายที่ไม่มีวันรักษาให้หายขาดได้ แต่ถึงกระนั้นโลงบรรจุพระศพมัมมี่เจ้าหญิงก็ถูกนักธุรกิจจากมหานครลอนดอนคนหนึ่งสั่งซื้อ โดยระหว่างการขนส่งจากประเทศอียิปต์มายังประเทศอังกฤษนั้น ก็ได้เกิดอุปสรรคเกิดขึ้นตลอดเส้นทาง และเมื่อนักธุรกิจผู้นี้ได้ครอบครองมัมมี่ของเจ้าหญิงไว้ ไม่นานนักครอบครัวของเขาก็ประสบเหตุร้ายต่างๆนานา นักธุรกิจผู้นี้จึงตัดสินใจบริจาคโลงมัมมี่อาถรรพ์ให้แก่พิพิธภัณฑ์อังกฤษ และแน่นอนว่าเหตุการณ์ประหลาดก็ได้เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ในพิพิธภัณฑ์บ่อยครั้ง ทำให้ทุกคนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โลงบรรจุพระศพมัมมี่ของเจ้าหญิงแห่งอียิปต์อีกเลย และในที่สุดก็ได้มีนักโบราณคดีชาวอเมริกันตัดสินใจซื้อโลงมัมมี่อาถรรพ์จากพิพิธภัณฑ์ โดยขอให้ส่งโลงมัมมี่ของเจ้าหญิงมาพร้อมกับเรือไททานิกที่กำลังจะออกเดินทางในเดือนเมษายน ปีคริสตศักราช 1912 จากประเทศอังกฤษมายังสหรัฐอเมริกา และนั่นก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่า สาเหตุที่เรือไททานิกอับปางลงนั้น เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของเจ้าหญิงแห่งอียิปต์นั่นเอง อย่างไรก็ตามดูเหมือนเรื่องนี้จะกลายเป็นแค่คำบอกเล่าแบบปากต่อปากนะคะ เพราะจากหลักฐานคือบัญชีบันทึกสิ่งของที่นำลงเรือไททานิกไปนั้น ไม่มีปรากฏว่ามีโลงบรรจุพระศพของเจ้าหญิงแห่งอียิปต์ขึ้นเรือไททานิกไปด้วยค่ะ หากแต่มีผู้คนอีกไม่น้อยนะคะที่เชื่อว่าเป็นเพราะนี่คือโลงศพจึงต้องแอบนำขึ้นเรือมาด้วย เพื่อไม่ให้มีใครรู้ จึงไม่ปรากฏในบัญชีสิ่งของที่ส่งทางเรือนั่นเอง อาถรรพ์ที่ 6 ตัวตายตัวแทน ซึ่งตามความเชื่อของไทยเรานั้นนะคะ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็พิสูจน์ได้ยาก แต่บางท่านอาจจะรู้สึกได้ว่ามีอยู่จริง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นความเชื่อของคนไทยเรา มาตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนถึงปัจจุบันนี้ และก็ยังคงมีความเชื่อเหล่านี้หลงเหลืออยู่ ว่ากันว่าวิญญาณผีตายโหง สาเหตุการตายของวิญญาณผีตายโหง มักเกิดจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ทางน้ำหรือฆาตกรรม โดยมีความเชื่อว่าเป็นวิญญาณที่ยังไม่หมดห่วง และมีจิตอาฆาตแค้น จึงไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ค่ะ ดังนั้นดวงวิญญาณจึงวนเวียนอยู่ตรงที่ตัวเองเสียชีวิต และรอคอยคนที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทน เพื่อมาแทนที่ของตนเอง ที่เป็นแบบนี้เพราะจิตอาฆาตของวิญญาณผีตายโหง เพื่อที่จะเฝ้ารอใครสักคนที่จะมาอยู่แทนที่ตัวเองเสียชีวิต และเพื่อให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากความพยายามอาฆาต และได้หลุดพ้นไปจากตรงนี้ ดังนั้นหากมีคนดวงตก หรือดวงถึงฆาต หรือมีกรรมร่วมกันมา วิญญาณผีตายโหง จึงมักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ โดยวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะให้เสียชีวิต แล้วก็จะได้เป็นตัวตายตัวแทน กลายเป็นผีเฝ้าที่แห่งนั้นแทน ส่วนวิญญาณของผีตายโหงนั้น ก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่กำหนด และได้หลุดพ้นจากความพยายามอาฆาต ไปตามเวรกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นล้วนถูกจัดสรรไว้แล้ว หรือถูกกำหนดมาแล้ว หรือเหตุบังเอิญไม่มีในโลก ก็ถือเป็นหนึ่งในข้อคิดเตือนใจ ถือเป็นอุทาหรณ์ให้เราทุกคนได้ตรึกตรองหมั่นทำความดี และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Spoker Dark TV ไทยนิวส์และอีจันค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านและนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะหากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆและได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ